ในเมื่อสั่งจองไม่ทัน ก็ตัดเองไปเลยสิครับรออะไร รอบตัวเนี่ยตัวตัวหน้าอกเนี่ย อันนี้จริงๆมันต้องใส่รัดกว่านี้นะ ประมาณ
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
สัก
สนับสนุนโดย บริษัทชำนิ ครัวบ้านก้อง
ตอนนี้ข้าวกล้องหมาเข้ากรุงมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย
ทำไม สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube บ้านตองสองนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube บ้านตองสองนะครับผมวันนี้นะครับ เตรียมอุปกรณ์มาครบแล้ว อุปกรณ์ในมือคือสายวัด นั่งฟังครับ นั่งฟัง หน้าเหมือนกันไหม <laughs> หน้าเหมือนกันไหม <laughs> ก็คือว่าจริงๆแล้วอะครับกล้องอาจจะต้องไปซื้อชุดวันคริสต์มาสใช่ไหมครับที่จะถึงนี้วันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ปรากฏว่าเราไปสั่งจองเนาะพี่ชลีเนาะ และไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
หมดนะฮะ แต่ด้วยความที่เราเป็นอะไร เราเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้า ลูกเราจะมาเปลือยเปล่าเล่าเปลือยไม่ได้ ก็ตัดชุดใหม่ไปเลยดีครับเน่เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ชลีไปเลือกผ้า แล้วก็เดี๋ยวพาไปหาช่างแล้วก็เดี๋ยวเราเป็นคนวัดตัวเองแล้วจะไปดูว่าชุด อุ๊ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้ตัดเดี๋ยวได้ตัดนะฮะ ชุดเขาเรียกว่าอะไรอะแซนตี้เหรอ
เซนตี้
แซนตี้ของข้าวกล้องนะฮะจะเป็นหน้าตายังไงไปดูกันเลยไป มาวัดตัวก่อน มา นั่งลงโอเค เสื้อป๊าป๊าสีขาวนะ นั่งลงก่อนนั่งลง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  โอเคเริ่มจาก เดี๋ยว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 หนูต้องใจเย็นๆก่อน วัด วัดรอบอก เดี๋ยวดีดิยี่สิบสี่สามสี่สามห้า สูงร้อยกว่ากว่าอุ้ย เออเออเดี๋ยวเราวัดรอบตัวก่อนให้ป๊าป๊าวัดรอบตัวก่อน
วุ่นวายมาก
ไหนอกเอวโพกอกเอวโพกก่อนลูกฮึบ
แทนแทนแทน
ประมาณนี้แล้วกัน สามสิบสองอกสามสิบสองโอ้โห
โอ้
อกสามสอง
ว้าว
อ่ะสามสิบสองนิ้วอ่ะ ความยาวโอ้ย
ไปไหน
อึ๊บ นี้ เราต้องไวด้วยนะฮะยี่สิบเอ็ด อันนี้ สามสิบสอง อันนี้ยี่สิบเอ็ด คอดิคอคอ ยี่สิบสามนิ้วนี่หน้าตาการวัดสัดส่วนของเราจะเป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าชุดแซนตี้ของเขาก็จะเป็นยังไงครับฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับผมรับรองว่า อี พี นี้ สนุกแน่นอนไป ครับผมตอนนี้ก็ถึงออฟฟิศของเราแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปบ้านช่างกันนะครับว่าเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้นะครับข้าวกล้องจะได้ใส่ชุดอะไรนะครับเดี๋ยวให้ช่างเป็นคนตัดให้นะครับผมไปดูกันเลยไป ครับส่วนบ้านช่างนะครับก็อยู่แค่ซอยข้างๆของออฟฟิศกล้องเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนนี้ช่างเขาทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปเลือกผ้าที่โกดังผ้ากันนะครับไป คุณเก่ง พี่เก่ง ไม่อยู่ เอาเปิดไฟก่อน ไปโทรหาพี่ก่อน เอาละครับตอนนี้นะครับผมกล้องก็ได้เข้าไปเลือกผ้าที่โกดังมาแล้วนะฮะแล้วก็ให้เด็กยกมาให้เราจะใช้ผ้าลายนี้นะฮะเหมาะกับคริสต์มาสไหม อ่ะ เราจะใช้ผ้าลายนี้นะครับผมตัดชุดแซนตี้เหรอ แซนตี้ให้น้องเข้ากล้องนะครับผมเดี๋ยวพี่ๆคอยมาติดตามว่าผ้าม้วนนี้จะกลายเป็นชุดให้เข้ากล้องได้ยังไงนะครับผมไปมาเริ่มกันเลย ในเมื่อสั่งจองไม่ทัน ก็ตัดเองไปเลยสิครับรออะไร ตัดเองไปเลย ครับผมตอนนี้เราก็จะได้โครงคร่าวๆแล้วนะครับผมว่าจะไปเป็นประมาณทิศทางไหนนะครับแล้วก็เราก็ได้ผ้าแล้วด้วยได้โครงแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะไปชั่งเย็บกันนะครับผมเห็นไหมมันมี detail เยอะมากไม่ว่าจะเป็นไปเลือกผ้าที่โกดังนะครับผมแล้วก็มาตัดเองแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบ้านช่างนะฮะเขาจะรังสรรค์ชุดของน้องข้าวกล้องออกมาเป็นยังไงไปติดตามกันเลยไป
ขายของ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็เตรียมผ้าไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปบ้านช่างอีกหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวเอาจะเอาหลังที่ใกล้ที่สุดเพราะว่าในซอยเนี้ยบ้านช่างเรา <laughs> เยอะมากนะ ถึงแล้วบ้านช่างถึงนี้
ไกลมาก
ไกลมาก เดินประมาณสามสิบเก้าเราจะถึงเลยนะฮะ ถึงแล้วนี่ โอเคแล้วเราก็มาถึงบ้านช่างแล้วนะครับผมนี่ภารกิจของเราคือ เราได้ผ้ามาแล้วเป็นผ้าตัวนี้ เป็นผ้าสก๊อต แล้วก็ตัดโครงมาแล้วเป็นตัวเสื้อ ไปตัดมาเมื่อกี้อันนี้เป็นตัวเสื้อ ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงแต่พี่เก่ง พี่กิ่งต้องตัดให้มันเล็กลงกว่านี้อีกนิดนึงก็ว่ามันใหญ่ไป
นี่ให้ใครให้
ให้เข้ากล้องใช่แล้วก็มา หน้าตาด้านหน้ามันนะ ด้านหน้าชุดจะเป็นอย่างนี้ รอบตัวเนี่ยตัวตัวหน้าอกเนี่ยอันนี้จริงๆมันต้องใส่รัดกว่านี้นะประมาณ
อืม ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
สัก ยี่สิบเก้าหรือว่ายี่สิบแปดได้หมายถึงว่ารอบตัวเนี้ย
อือฮึ
<laughs> ใช่
อ่าโอเคเข้าใจ
โอเคไป
แต่ว่าความนี้
สิบเจ็ดโลแล้วสิบเจ็ดโลกว่าแล้วเป็นไงพี่ๆ
เข้าใจ
เริ่มตื่นเต้นแล้วตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปซื้อของ อ่าเอาไปจัดไว้ไปจัดคริสต์มาสที่สำเพ็งกันเดี๋ยวเราทิ้งงานภารกิจอันใหญ่ให้ช่างเราต่อนะฮะ
ชุดเดียวใช่ไหม
ชุดเดียวโอเคเรียบร้อยไปแล้วไป อ๋อ นี่เราถ่ายอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบเกือบจะห้าโมงนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปบ้านช่างกันเพราะว่าช่างบอกว่าเสร็จแล้วเหลือแค่ติดโบด้านหลังเดี๋ยวไปดูว่าชุดของข้าวกล้องจะน่ารักขนาดไหนนะครับไปดูกันเลย โอ้
พี่กำลังจะไปรับน้อง
อลังการมาก
อืม
ดูสิ
เป็นไง
อุ้ย <laughs> นี่อันเนี้ย
ได้ไหม
ได้นะมันจะจะใส่ได้ปะวะเออใส่ได้ อลังการมากนี่
น่ารักนะ
สวยมาก
ตัวอย่างเราเป็นยังไง
โยน
น่ารัก
นี่ไง
นี่ ดู นี่อันนี้ตัวอย่างที่เราวาดไปเหมือนเดะ
<laughs>
นี่อึ๊บมีบัว
น่ารักได้เต็มใส่ได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านว่าเขากล้องใส่ออกมาแล้วจะน่ารักขนาดไหนนะครับไป
น่ารัก
นี่แน่ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วต้องดีใจมากกับชุดใหม่นี้เป็นไงโอ้ยดีใจดีใจดีใจ เนี่ยความดีใจป๊าป๊าเขาตัดชุดให้ใหม่นะฮะนี่แทนแทนแทนน่ารักมากชอบไหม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 
ใส่ได้
ใส่ได้หรือเปล่า นี่มาต้องมา อยากเห็นกันหรือยังอยากเห็นกันหรือยังนี่เลย การตัดชุดของเราน่ารักมากโอ้โห
เออตีมคิดมาก
ทีมคริสต์มาสยังมีหมวกอีก
หมวกหมวก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่งลง นั่งลงเออ นั่งลงให้พี่ชลีถ่ายรูปสวยๆก่อนนั่งลงก่อนนะ นั่งลง เออ น่ารักมากอ้าว
เออ
อ้าวโอ้โห
โอ้
เป็นผู้หญิงจริงปะเนี่ย ถ้าอยากดูแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมกดไลค์คลิปนี้กด subscribe คลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปหน้า อี พี หน้าจัดเต็มแน่นอนจะมาดูว่า ในรูปแบบจัดเต็มกับกล้องกับน้องเข้ากล้องนะครับผมจะเป็นยังไงฝากพี่ๆช่วยติดตามด้วยด้วยนะครับผม YouTube บ้านตองสองนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย นั่งลง
อัน อันนี้แค่เสื้อนะเดี๋ยวมีหมวกด้วยนะ
นั่งลง เออเดี๋ยวนี้แบบจัดเต็มนี่เป็นไงโอ้
โอ้ย
ยสวยมากอ่ะขอมือหน่อยโอเคข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยโอเค
เอ้ย
เก่งมากอ่ะ